ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการจัดอบรมในวันนี้ เทศบาลนครพิษณุโลกได้เล็งเห็นการวิจัยเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้การพัฒนาการศึกษา และการนำกระบวนการวิจัยและผลการวิจัยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะการปฏิรูปการเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัย เป็นแนวทางหนึ่งที่ครูผู้สอนใช้เป็นแนวทางในการปฏิรูปการเรียนรู้ในชั้นเรียนของตน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 งานวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างต่อเนื่อง อันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้ครูมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะการทำวิจัยในชั้นเรียน ตลอดจนสามารถ
โดยเฉพาะการปฏิรูปการเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัย เป็นแนวทางหนึ่งที่ครูผู้สอนใช้เป็นแนวทางในการปฏิรูปการเรียนรู้ในชั้นเรียนของตน หวังว่าการจัดอบรมในครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดความสำเร็จต่อการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลนครพิษณุโลก ขอขอบคุณท่านอาจารย์เยี่ยมวรอินทร์ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญของสำนักการศึกษา ที่มาเป็นวิทยากรและท่านวิทยากรอีกทั้งสองท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นคณะวิทยากรในวันนี้ของเทศบาลนครพิษณุโลก ในครั้งนี้
การคล้ายๆกัน ดังนั้นเมื่อพี่เยี่ยมโทรมาเมื่อวานเนาะก็พูดคุยกับท่านผู้บริหารแล้วก็พี่ครูก็เลยตัวเองก็ตอบรับนะคะ จะได้มาพูดคุยกับพี่ครูเรื่องการทำวิจัยในชั้นเรียนด้วย ขอให้พี่ครูทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อค้นพบของตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเนื้อหาว่ามันสามารถไปปรับแก้ผลงานของเรา แล้วก็ไปเพิ่มคุณภาพก่อนเพราะว่างานวิจัยในชั้นเรียนเนี่ย หลายเล่มถูกต้องไหมหนูมีเยอะมีน้อยโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะถ้ามีบางส่วนเนาะที่ได้เชี่ยวชาญแล้วด้วยนะคะรวมทั้งแฟนของท่านสน.กุยเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย ใช้เน็ตเองก็ได้นะใครไม่มีเน็ตใช้เน็ตของ ใครไม่ได้บ้างมีใครไม่ได้ไหม ใครไม่ได้ เขาลูก ใส่ชื่อของเราเลยค่ะใส่ชื่อจริงอย่างเดียวก็พอแล้วบอกโรงเรียนก็ได้ค่ะ มันจะมี keyword สำคัญที่เกี่ยวข้อง นะคะ เรียนไปเพื่ออะไร เราทำวิจัยสามารถนำไปทำวิจัยในชั้นเรียนได้ ให้หนูยื่นไมค์หรือพี่ครูจะยกมือดี ใครจะมีส่วนร่วมบ้างหนูขอมือค่ะ ใครตอบได้บ้าง เราทำวิจัยในชั้นเรียนไปเพื่ออะไร ความหมายมีแล้วนะ บอกว่าใช้ในการแก้ปัญหาในการเรียนการสอนเนาะ การเรียนการสอน เด็กอ่านไม่ออก เด็กอ่านไม่ออก อันนี้เป็นเกี่ยวกับพุทธิจิตตะหรือทักษะคะ เด็กอ่านไม่ออกเป็น ทักษะ พุทธิเขาต้องมีก่อนไหม เขาต้องมีความรู้เรื่องการอ่านก่อนไหมคะ มีเนาะ
สอน เราให้ทำแบบฝึกหัดให้เขาทำเอง บางคนทำไม่ได้ พอทำไม่ได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปหาเขาทำไมหนูทำไม่ได้หนูอ่านออกค่ะหนูอ่านออกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ครูสอนสุขาค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แล้วก็นักเรียนทำไม่ได้ ก็เลยไปถามว่าทำไมนักเรียนทำไม่ได้ นักเรียนบอกว่านักเรียนอ่านไม่ออก ถ้าเด็กอ่านภาษาไทยไม่ออก วิชาไหนก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเด็กอ่านไม่ได้ ไม่เข้าใจในเนื้อหาตัวนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นทำวิจัยชั้นเรียนได้ไหม ได้ แต่ว่าต้องไปค้นปัญหาที่แท้จริงนะ ต้องไปค้นปัญหาที่แท้จริงว่าทำไมถึงทำไม่ได้ มีคะแนนสอบใช่ไหมคะ เรื่องเกี่ยวกับพุทธิวิสัยเลย เกี่ยวกับความรู้เลยค่ะ ความรู้ความจำนะคะ แล้วก็การทำคะแนน ทักษะค่ะ ทักษะของนักเรียนในการปฏิบัติในเรื่องนั้นๆ เราทำวิจัยชั้นเรียนไปเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ในการทำวิจัยชั้นเรียนเนี่ยประเด็นต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ แล้วผลเป็นอย่างไร นะคะ แล้วผลเป็นอย่างไร นะคะ เมื่อได้มาของปัญหาแล้วเราต้องไปศึกษา เราไม่ได้รอเอง รู้ว่ามีปัญหาคิดว่าวิธีการนี้ดีที่สุดละ เด็กต้องเข้าใจที่สุดละ พอไปสอนแล้ว เด็กครึ่งห้อง หรือใช่ค่ะ เข้าสู่กระบวนการทำวิจัย ตัวนี้จะสำคัญมากเลย แต่ทุกข้อเนี่ย ถ้าเกิดข้อแรกเราไม่มีปัญหา เราก็ไปทำวิจัยในชั้นเรียนไม่ได้จำนวน 40 คนต้องผ่าน แต่ผลปรากฏว่าเด็ก 25 คนไม่เข้าใจในเรื่องที่เราสอนทำคะแนนไม่ถึงครึ่ง อันนี้เราก็ต้องอันดับแรกเลยเราผิดหวังเลย เพราะว่าเราก็ตั้งใจสอนแล้วได้รู้ไปสอนเด็กแล้ว เราจะต้องบันทึกหลังการสอนใช่ไหมคะ บันทึกหลังการสอนนะคะเป็นแหล่งที่มาสำคัญเลยที่ทำให้เราไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน หรือการสอนซ่อมเสริมนักเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญา ด้านทักษะ แล้วก็ด้านจิต วิสัย